สวัสดีได้สบายดี ไปล่าสัตว์พี่น้องไปล่าสัตว์ ป่า
นี่
ไปได้บ่ อันนี้จากมันพอดีเนาะ
ลอยไปก่อนก็พี่นะ
ได้ได้เปิ้ลดิเปิ้ล
เออเรื่องมันดีกว่า ลำนี้ก็แล้วทีนี้แล้วเห็นก่อนลำนั้นลำนี้ เลี้ยวซ้ายบ๊อบเลี้ยวซ้าย ไฟขึ้นมาถึงน้ำ ดีๆเด้อหัวหน้าเด้อ
ไม่กี่วะ ไปเลยท่านดาไปไปจับ
โอ้ ทหารพี่ดึกลายทหาร
เบิ่งอีกก็ ดีดิ
ว้าวหลายคืบนึง เอากันอีกก่อน มันขอกันบาดนะ
ดีดิ ไอ้นี่เขาเอาปืน
เป็นแป้งสิก็ยิงบ่ได้นี่บ้า อย่าพาที่เห็นมันยิงก่อน
ดีดิ
ยิงไปมันก็หยุด
อ๋อ
เอาแล้วบ่ฮะ
อันนี้อ่ะ
ยิงครับอย่ายิงฟ้าว่าโปรตัวยิงบ่
มันเจอก็มันนี่
ยิงรถยิงรถยิงบ่เห็นมัน
ไปไป
เอา
ยิงเนาะ
นี่หรอ
ที่มันบังเขาห้างเขาห้าง เขาห้างของผมยิงรถ
นี่ฮะนี่โต บ่มันลงห้างเออฮะไฟแตก นี่นี่
อยู่ห้างอยู่ห้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงเอง
ผู้ป้ายผู้ตัวเดิงผู้ตัวเมื่อกี้ไงผู้
เออเบิ่งมันไหลเบิ่งมันไหล
ไอ้บ่แสงเรียบร้อยตายบัส
ตายวัดในห้างเนี่ยตกได้ตัวนึง เอาไปเอาไป
ตัวเทิง
มันยังไปดูมันยังไปดู
เออมันกระสักกันสั่นน่ะ
เออเอาตัวเทิงนะก่อน ตัวเทิงนะตัวใหญ่
ไปแล้วไปแล้ว
ไปใช่เหรอ
แนมมึงนี่แนมมึงเนี่ย
จับหางมันรถ
ตัวเทิงนะ
ฮะ
ตัวเทิงอ่ะโอ้ย
เอาละ
นี่มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไต่เดี๋ยว มาไต่เดี๋ยวเผือก
มาแต่เดี๋ยวบอกกูเห็น
นายนะฮะมันเขาห้างมาจักนี่ห้างนี่เนี่ย นี่ไปขึ้นไปขึ้นเดี๋ยว เดี๋ยวกูเห็นหัวมันอยู่ แม่น่ะเบิ่งเห็นบ่ฮะ เผือกบ่เห็นบ่
มันหลายตัวแล้วหนูน่ะ
นี่นายนี่นายนี่มองห้างงาห้างน่ะ
ประมาณหาหกตัว
เออ
มึงยางมา
โอ้ยเอาภูมิเดียวนะพี่เมีย
เห็นบ่หัวฮะ
นี่ดิบ่ห้างกันดิบ่
นี่มาเดี๋ยวตัวนึงเดี๋ยวตัวนึง
เดี๋ยว
ตัวเทิงอ่ะตัวใหญ่
โมแมนอยู่ตั้งขานี่ตัวใหญ่ค่ะ
โอ้สนัดสนัด
แนมกันอยู่สองตัวมาแนมกันอยู่
ใช่
นี่เว้ยมันอยู่ข้างนี้นี่เห็นบ่สอง ยิงเบิ่งเผือกยิงเบิ่งหมองห้างอะนะยิงหมอง
โอ้มันโดดเป็นตัวได้ห้างเนาะ
ใจเย็นดิรัดเอา
ห้างมันก็หลายซะภูมิใหญ่เนาะ ก็สนัดติ
อู้ผิดหัว
ยิงเลยนะยิงเลยไป
พูดพูดพูดอยู่เถอะพูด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 เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  แมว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  แมว แมว แมวแมว แมว
อยู่ก่อน
แมว
แมวแมว
ไปใช่ละ
แมว
ยืดเอาไหมฮะ
บ่เห็นกูวัดเลยไปใช่ละ
ไม่จะลงกุ้งใหม่แล้วบ้างเด้อไม่จะลงกุ้งใหม่ตัวนั้นนะ
นี่นะเป็นแต้มฮะ
ไป
แค่ห้างฮะนะ
ซื้อห้างซื้อห้างดิ
เออเออ
พี่พี่อู้ตัวพีเต้นั่นดิอยู่ใต้นี่ก็มีอยู่ใต้นี่ก็มี
โอ้โห โอ้ท้องสองตัวหู สามสี่ตัวผู้นั่งเดียว
พลังสองตัวอู้
สนะ
หลายโตนะหนูใจเย็น
สามสี่ตัวห้างเดียว
ไปลาดในฝุ่นเต้นเต้น
ตัวนั้นก็มี
เต้นเต้นเต้น
อันตัวนั้นก็มี
เต้นเต้นเต้น ทุ่งน้ำแล้วนะทุ่งน้ำมันตื่นเลยไปไปไป
ผู้ผู้ผู้
นี่บ้างนะ
ไปมองเมื่อกี้นะฮะ
โอ้ตัวตัวตัวไต่ตัวใหญ่เด้อ
ตัวทั้งเนี้ยขาขึ้นไงสองตัวเนี่ยไปเรื่อยไปเรื่อย
อืมบุกี้แมงเลย
พี่พี่พี่นะ
มันจะตัวไหนได้ตัดแม่
ลัดได้หายแต่มันต้องดุมฮะ
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
หวยมันลงนะอยู่มันอยู่เครื่องเนี่ย
โอ้ท้องตัวใหญ่ค่ะ
บ่ฟ้าฟ้าบ่ฟ้า
ไปใต้เลยมันอยู่งามมันอยู่งาม
ปอปลามันปลา ปลามัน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 ดีมันกำลังมันเออซื้อรถซื้อรถฮะ
นี่นี่นี่หัวมันลงมาเลย กดหัวลงมาเลยฮะไอ้ดู
ใช่
ฮะดีค่ะ
อันนี้
ดิ
อย่าปลาแห้งติ
เทิงนี้อยู่ดุมโอ้
อยู่หาไงไม่ตีมันตื่นนะหาซ้ำนี่
ฮะดีอยู่ดู
โอ้เห็นแล้ว
อันนี้
ก็ตียังไงเป็นไงเอาฝาเอาฝา
โอ้ยมันบัง
ยิงเบ้อยิงอีกแล้ว
บ่เห็น มันเห็นแต่ท้องมัน
ฟ้าเลย
ขึ้นไปเท่านั้นนี่นี่นี่
มันอยู่ก่อนมันอยู่ก่อนมันหยุดแล้วมันหยุด
ไปใช่ละ
นี่ก็ต่อ
แล้วแต่มันหยุดแล้ว
กูบ่เห็นมันนี่นะ
ดีดีมันโดด
ไปได้ไปได้ได้
ไปไปใต้แล้ว
ดีดีเอา
ใช่ไปใช่ละ
เดี๋ยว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 
แล้ว
หาสัตว์
ไปเทิงไปเทิงยิงยิงยิง
เดี๋ยวหยุดแล้วหยุดแล้วมันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว
ยิงรถยิงรถ
โอ้สองตัวมันไล่กันอยู่
ลงไปขึ้นเดียว
ไปลงนะลงนะ
สองตัวมันจะลงมาแล้วฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ลง
ไปไต่แล้วมาไต่แล้วเดี๋ยวมันมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
หาเราแล้ว
อันนั้นแหละ
เอาก็พอแล้ว บนท่านเนาะเดี๋ยวท่าน
ยิงไม่ดี น้ำน้ำมันกอกู
เรียบร้อย
ตกแล้วตกแล้ว
โอ้บ่บ่ทันบ่ทันตายบ่ทันตาย
มันตาย
เน่าเน่าเน่า
เออปีตี้หัวจ้านะ
เงาเงาเงา
เน่าเน่า
ตายซะอยากตายหลายเอาเอา
บ่บ่ทันตายบ่ทันตายจับคุบได้ครับ
ไปตาย
บ่ตายบ่ตาย
ตกเด้อ
ตกเดียวตกเดียว
เบิ่งเบิ่งเบาเอง
สันสัน
โอ้เอาแม่ตัวใหญ่ซับ อย่าสั่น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 
เอา ดูหินหน่อยนะโอ้
โอ้ยหักไปบ่รอดเด้อไปบ่รอดเด้อตกลงก็เอาได้เด้อ
ตายแล้ว
ยับ
ยับ โอ้ยังไง
ใหญ่ตัวนี้ มาน้ำดังแบบที่พ่อ
ไปพอแล้ว
สอง
ไปยิงหมูไม้ไปยิงหมูไม้ไม่พอหรอก
มันเป็นตัวเอาที่หวะเออสองตัว
ย่างอยู่เลย
เบิดแล้ว
สิ
ยิงถึงสองบาท
มันมา
สามตาย
โอ้กี่ตัวเบิด
วันนี้เบิดเลยห้างเดียวนี่เป็นตัวเล็กถุง
เอามาตัว
เบิ้งสิมาดิ
อ่ะเอา
ถือไว้
สองเป็นคู่เป็นคู่ เอาเป็นคู่เอาสอง
ไปหาดู
มันไปหาวันโอ้ป๊อป
อืม
ป๊อป
มันตีตาย
ป๊อปโอ๊ยไปนะ
มันตีตาย
อู้
เตอร์มันโตมันโตเลย
ได้จักตัว อ่า
เชื่อตาย
นี่ไงมันตัวนี่ไงมันตัว
เชื่อหรอก
นี่เด้ในถุงนี่เด้
ดีในถุงมาแกนี่ได้จักโต เสือโต ไปไปพ่อเด้อนะเมื่อเป็นไง
มาเขาได้เบิดกระสูนี่
เศร้าโตเลยได้
เตรียมโหลดโหลดได้จะนำมันโหลด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วเร็วโหลดเร็ว
ไปเอาไปตัวนึงตัวนึง
โหลดเร็ว
สอง
อีบอกกันนี่
โดนมาซองมาเนี่ย
เออ
เขาพูดเลย
โอ้ย
โลสอง
แกะสร้างงานเบืองบ่ได้ฮะเนี่ย
โดดเลย
สอง
ไปจักตัว
ไปแล้วสองตัว
เชียร์มาพักเลยเนี่ย เขาเนี่ยคือบ่รู้แล้วคือบ่แข็งหรอ มันเป็นน้ำเกลือแก้ว่าอย่างเงี้ยนะ
เออนี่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 
เมื่อบ่หอดแล้วว่ะ
นี่นี่นี่ มีได้นี่
เก่าหลาย
ว้ายเก่า
มีแหละ
โอ้ย แล้ว ลูกบอยอยู่ มันก็ได้ขา
มีนะห่างนี่นี่
อ๋อยังเฮงเอาใส่วะ
แฮ
เขาปั่น
แฮ
มันเฮแล้ว
แม่นได้ฮะ อยู่อยู่กบประขาดมีได้ฮะ
ตาย
เนื้อแหละ
ตายแม่เป็นไงวะ
กองทัพบก กองทัพบก
ยิงเดี๋ยวบ่นี่ ยิงเดี๋ยวบ่นี่
ไปได้โอ้สูงนะ
ยิงนะแกไปแก
ไป แกไป
กองทัพบกหน่วยลาดตระเวน
นะห้างนี้นะ
โอ้ยคันอยู่ได้ขายคือกันไหนนี่ ราคาดีเป็นยังไงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เร็วเร็ว
เฮ้ย
เยี่ยมหุ้มหุ้มหุ้ม
ฟาดเอาฟาด
บ่ตีนะ
บ่ฟาดเอา เยี่ยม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 
ยิงกันมันจะถือกันเตรียมเหยียบเอานะ
เอาปืนปืนจี้
ปืนจี้ของมึงเด้อ
ปืนจี้นะ
มันก็ต้องสูบกันนี่นี่ตัวนี้
แย่แย่อยู่นะแย่อยู่นะ
หนึ่งบาทเท่าไหร่
ไล่ตู
ไปไปครับ
หนามันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ค่อย
แม่ง่วงกินบ่ได้ แย่ว่าอยากตาย
เนี่ยดุมเนี่ยดุมบอกดุมมันลงมาดุมแล้วตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดุมเลยแกดุมแกดุมดุมดุม
ๆเห็นบ่
เออตัวเนี่ยดุม
ระวังเด็กน้อยอยู่ฝั่งนั้นได้แก
หวานกูไข่กันนก
เออ
นี่เรียบร้อย
ติดโซ่มันเดี๋ยวยิงใส่ ยิงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงมาลุมเลย
ใช่
บ่ตายหรอก
บ่ตายบ่ตายแน่เนี่ย
บ่ตายนี่
บ่ตาย
กูซ้ำมันอีกแกเอ้าสู้ไหมซ้ำจะได้มันจะไปใส่เด้อแง่แง่ดุมหันเออมันลงมาดุมหันเด้อ
สัน
ตายแล้ว
ตาย
สันเบิดกูห้างเบิดหา
หรือว่ามันตายอยู่เทิง
เอามันรู้หรอ
บ่มันลง ตายน้ำเข้าไปแล้วตายจะได้แดนไปทางนั้นน่ะ
ตายมาแต่ตายเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด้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 ลัดลัดลัด
ไปตะไลตู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปืนมาเบิดหาปืนนะมันยิงไงป๊อปหากูได้หากูได้
เออ
เอานี่มันตายบ่ได้มันมันอันนี้เดี๋ยวมันหนีหลาย
มันบ่ได้หนูดอกเพราะมันมวนอยู่สิทางไม้ทางไม้เว้ย
ทำไมทำไม
ปืนสูบซ่าของข้าวแล้วนี่อยู่
แย่ทางกลางที่ที่ทางหัวหลายตัวไรตูเลย
เดียว
ไม่สวยเนาะ
โอ้มันออกมาตัวใหม่
มันลงกลาง
นี่นะข้างนี่นะข้างนี่นะ
มันลงสองตัวเลยเด้ ลงลงอ่ะลงลงสองตัว
โอ้
ไปเจอแขโดดมาเลยเนาะ โอ้ยถ้ามันมีมันออกแล้วผู้บ่าวเลย
สองตัว
อ้าวกูยิงถือกูตายแล้วนี่
นี่จะตาย
ดูจะไว้กี่เอาดูหน่อย
ได้สามตัว
ที่เนี่ยนะแต่มันเอากับพอมันพูน
โอ้ยว่าหนึ่งมือซื่น
จะเถียว
ว้ายกำลังเดินทางกลับทหารบก
กินหมดคนเลยมากูเปิดกูมึงข้างนี่ว่านี่ นักร้องก่อน
โอมไม่ได้อยู่นะ
เพราะว่าบุกเตะป่า
มันลอยจะคนเหรอ
เอาของลงมา
โอ้
ยังสียางเมื่ออีกสร้างฮอดบ้านอยู่ อ่าเอ้ย
โอ้โหกูได้ขึ้นเบิด
บัวดอก
หาที่
ตายนี่ครึ่งหนึ่งที่
หาเครื่องนึงพี่น้อง
บางทีผู้นึงจือไว้สองคนนี่เหรอที่จะไปไหน
ยังของมึงอ่ะพี่
ไอ้มันลอยนะที่นี่สองคนมันนี่ก็สามกับแกนี่นะ
นี่ลอยมา
เราไม่ขี่เรือมา
ยิ้มลงพอดี
ไปลอยมาเนี่ย
โอ้นี่
หาสี่คนเออ
เออลอยมาเอาแกไปซื้อลอยเมื่อไหร่จะไหนเขียดลอยเมื่อไหร่
เขียดหน่อยลอย
เป็นใจที่ตายนะ
ใช่เลย
บ่พลาดเลย
ใจมาบุร่อยมั้ง
เซฟกระทะเล็กมาทำสองคน
โอ้เอาแต่อย่ามา
มาถ่ายที่
สนับสนุนโดย
ตีโดตีโด
สุรสนัวไม่กลัวใครวะ
ใส่หลายแสบหลายแสบหลายแสบ
ยัง
เซตงานนี้กลับบ่ได้
เดี๋ยววันนี้ไว้บ่ได้มึงตายด้วยเนี่ย
จบภารกิจ
ยัง
กูสิว่าโตน้ำกูว่าแล้วมันหอน
กูเออไม่รู้ด่าฮะถือหนูกันนะ
เป็นเสียงมาอยู่ดอน
เบิ่งคักๆได้คนเท่ามาเบิดแล้วบ่หรือว่าไปหลงกันอยู่ดอนหั่น
สุดท้ายคิวสุดท้าย
แจ้งเราไปเฮ็ดคลิปแล้วเหรอ
ไปเบิ่งอีก
หนึ่งนะ
เบิ่งให้เลย
เอากูมือเมื่อวันของหมดน่ะ
นะห้างนี่คือวนอยู่
เอาขี้ข้า
อยู่หัวที่อีก
มันเลือกกิน
แอดแอดหัว
พออะไรมันลายละไอ้ที่ฉัน
อุ้ยตื้อเกือบเกือบเกือบเอาเนี่ย
เกือบเกือบเกือบพี่น้องแตกเบิดเบิด
ลงหนังเด้อ
อ่าจบภารกิจ
นี่ไงกินอ่ะเพื่อนแก้ไปแน่มักนึง
ยัง
เอา
ว่าไปยัง
กิน เอามา
ว่ากินเหรอฮะ
เออ
เคยไม่เอียงให้มือเอียง
ได้ยัง
มัดเลยได้
ฮะ
มัดเอามัดเอาอีมัดในเหือฮะมันมือคือได้ก็เตะเอ้าครับระเบียบอันตรายมันจีซับเลย
มันเป็นมันผู้ที่ตัดอีกชุกหน่อยเนี่ย
ว่าไปหาปืนมาใส่มา
เชฟกระทะเด็ก
มาแจ๊ไปมาแจ๊มาแจ๊ไปเลยจะมาสวน
จางมาโดยเฉพาะเลยเชฟกระทะเด็กนะเสียให้สูตรเด็ดเล็ดเลยว่า
โอ้ยลงเอาสามอ่ะเว้ย
ไปไปแกะไปหาเทียมมันแกะไปเอาไปแกะหน่อยแกะเอาเทียมมันแกะเด้ออย่างมึงเขาเทียมนี่ไปไปได้สิเดือดได้นี่เออปรุงแต่งเลยได้นี่
บรรยากาศทหารรอท้า
ไม้ตาสิเบิดอ่ะตา
เอามาใส่ยังนี่ใบบัวมันเอ้ย
บ่ได้เรียนค่ะ
เออแหมาใส่หรอ
เอามาใส่
ฮะ
สองอย่างนะก็อันนี้ใส่น้ำกัน
เมียนมันสิทุกบ่วะ
แกะบ่หามาดอกแกะใส่ทึ่งมันก็ได้ดอก
จักเอาปก
เด้พอตาผาสิเดี๋ยวคน
เออใส่จากขางมันไม่ยากหรอก
เมื่ออันนี้ก็กินด้วย
โอ้อาหารพื้นบ้านของแสบเลยแต่นะ
แต่ไทยเขายังปลดหลอกเลย
ใช่อาหารเป็นอาหารดิบเขาเนี่ย
เห็นแต่ว่าเมนูซ่าแต่ว่าซ่าสุกแป้งทอดอันนี้ขอเหมือน
เนี่ยหันยาเขา
เอาไม้ร้ายรถยังบ่เปลืองตอนเขาฮะ
จะกีบแต่ไก่ฮะ
หม้อเดียวที่เขาไปใช้เดียว
ขี่มาเอาไปกิน
เอาไปกินใช้อยู่หน้า
ไอ้แจ๊คถูกอย่าง
เอาไปให้ไผ
คนเราบอกเรื่องค่ะมันเอามาหน้า
เดียว เดียว
มันดีตับ
มันสิเป็นนัวกัน
เออก็สินัวเองมันดอกเขาก็ใส่น้ำกันอยู่ซั่นแต่ว่าเอานี่สิเอาสักขางขางนั้นเอานี่ใส่
เสือเหรอ
โอ้ยหามเลย
เมนูยังไง
อบอบ
ยี่มึงหน้าเลย เออตัดซับสองตา
อบมิกกี้เมาส์เหรอ
อ่ะจ๊อกฝุ่นคือแน่
อ๋อนี่ทีมงานหนักหลา
ทีมงานสแต็กแดกปอด
สแต็กแหลกพอดี
สแต็กแดกเรือเนาะ สแต็กแดกงัด
อ่า
ย่างแต่อนาคต
แซ่น่ะเด้คือบ่เห็น
มากินก็เผ็ดอยู่ที่ก็ขมิ้นดอกไข่เนี่ย มีใครกิน
ของแรกมาลูกซื้ออยู่กับบ่พอ
บ่พอดิ
อ้าว
แสบเลยมันก็แสบเลย
โอ้ยปลาไปก็ได้หมอนี่
ที่สองมาทางนี้ก็ได้บ๊อบ
เออ
ผักเว้ย
ฮะ
เอาแล้วตั้งกันได้มึงกินอ่ะคือเขาหมดกินมา มาดิ
ดูเขาไม่ดู
มาดูกินมาดู
เป็นเนื้อผม
จวดจวดจวดเอ้าเอาด้วย
ยายไปที่ยาย
เอากินได้นี่
บ่กินฮะ
กินได้กินได้นี่
โอ้ได้บ่ได้
เนี่ยนั่งเก่งเหรอ
ครับครับคอยนะเอาคอคอยเอามาตอนนี้
ตัวนี้แล้ว
กินกับหัวนะหัวเนาะหัวด้วยกิน
นี่ละ
ผมมือใส่ซ่าไปหัว ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อกดไลค์กดแชร์นะ
อ่า
ไว้เอาหมอมาตั้งที่ฉันในค่าโจ๊กน้ำหน่ะหมอทั้งหนังกันเออตั้งเออตั้งยับไปหาบอกว่าบีเนี่ยยับมาเขียนเนี่ยเราไปโรงเรียนมูร้ายแถวของเขาเนี่ยมันจะเสียบตาบอกพริกคือเผ็ด นี่อยู่สองมือเด้
เว้นเบาข้ามนะหมดเลย
เอายังไง
มือเด้
ไม่อยู่หรอกยางมันเลย
เอ๊ะไปยังกินแบบ
ว่าพี่ไปกินข้าวหน้าพี่ป่ะแล้วอยู่วันเขาหน้าแก้ว
เออแล้วเมื่อข้าวเนื้อเขามาก็ไปยังไง
กำลังใจเนาะ กำลังใจพวกเรา
กำลังกำลังสิกินเขากำลังจับมาสิใส่หัวเนี่ยมึงด่ากันหัวเอาลงคืน
เย็นคือหมู่บ้านแล้วกินเอาผ้าเอาเอาเนี่ยเอากระบวง
กูยาวมาตลอดปี
งูละสุด
บอกไปยังว่าพี่จัดมาดิจะขอบอกเพิ่นว่า
สุดหนัก
เออจะนำออก
ไอ้พ่อไปนะครับเอาตัวยังมาว่าปลาไข่เรา
ถือลงไปมาก่อนถือแต่กระทะ
ไม่
โมแห้งนะตามเบิ่งนี่
ซ่ามันอ่อน
ของไผ
ก็บอกแก่
ถ้าบอกไปเว้ยยังยังบอกไปเนาะ
โอ้ถ้าแห้งนี่พวกนี้ มาแล้ว
โอ้สเกาหลีเปิด ชีวังภูมิ
บ่าววัน
บ่ได้ว่า
อะไรกันไว้
ชีวังภูมิ ไม่ใช่ว่าขี่วังภูมิขี่ลายลายขี่วังภูมิเกาหลีเลย
ของว่าสิลูกไก่ได้ไหม ที่ตลาดเลยที่มา
สีวังฟูง
มือมายังไปแล้วตลาดเนาะ
กูนะจะ
เออลายมือก่อน
มันยังคิ้วๆอยู่นี่
ไม่คิ้วเลยเนี่ย
หลับกล้วยนะวะ ถ้ารถไม่กินหลับก็จะให้กินทุก
ไม่ยังหัวมันเนี่ย
ขนาดขนาดขนาดกูได้พ่อสะอาดกูยังสนัด คันกูกินสะ คันกูกินสะอาดสนัดเลย
แจ้งไอ้วัว อยากจะสู้มันยัง
ลาบแมว เออ